หม้อปรุงโอสถใบเล็กของท่านหมอ คนเขียน คนแซ่เฟิน เรื่องมันมีอยู่ว่าตระกูลของบรรพบุรุษของภาคินเนี่ยอยู่ที่ซัวเถา แต่เมื่อก่อนเนี่ยที่ซัวเถาทั้งแห้งแล้งทั้งกันดาร จนเหล่ากง หรือว่าทวด ต้องหนีมาทำงานที่เมืองไทย จนได้ดิบได้ดี แต่ญาติๆส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่นั่น อากงคอยส่งเสียเงินให้กับทางนั้น เอาไปซื้อสมบัติ ซื้อที่ดินบ้าง ซื้อบ้านบ้าง ทำให้ทางนั้นอยู่ดีกินดี ทางนี้ก็อยู่ดีกินดี เรียกได้ว่าดีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แถมยังรักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดี ก่อนอากงเสียได้บอกกับป้าไว้ว่า ถ้าหากตายไปแล้วอ่ะ ให้เอาเถ้ากระดูกของอากงเนี่ยกลับไปที่ซัวเถา จะได้เอาไปฝังร่วมกับบรรพบุรุษ แน่นอนว่า พอ จบงานปุ๊บ ป้าก็ ทำตามคำสั่งเสียของอากง แต่ว่านั่นน่ะ มันไม่เท่าไหร่ เพราะว่าคนที่ไปเนี่ยไม่ใช่ป้า จะเป็นภาคิน แน่นอน ภาคินไม่เคยไปซัวเถา ภาษาจีนกลางก็พูดไม่เป็น พูดได้แต่แต้จิ๋ว ส่วนป้ากับม้าเหรอ ไม่ว่างจริงๆ ท้ายที่สุดแล้ว ภาคินก็ต้อง หอบเอาเถ้ากระดูกอากงแล้วก็ใบอนุญาตบินข้ามฟ้าไปซัวเถา เพื่อความต้องการของอากง แน่นอนว่าที่ยอมไปเนี่ย ก็เพราะค่าแรงก้อนโตที่ป้าให้ ภาคินปฏิเสธไม่ได้ เพราะตอนนี้กำลังกระเป๋าแห้ง พอไปถึงที่สนามบินแล้ว หรือก็ส่งข่าวมาหาป้า เดี๋ยวป้าจะบอกให้คนไปรับเอง ป้าบอกกับภาคินเอาไว้อย่างนั้น ก่อนหน้าที่จะเดินทาง พูดแล้วก็ยัง หนักใจ เพราะไม่รู้ว่า ไปถึงที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง ยิ่งได้ข่าวว่าเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษด้วย ยิ่งทำให้ภาคินหนักใจ พอขึ้นเครื่องปุ๊บ ความเหนื่อยล้าก็ทำให้ภาคิน หลับตั้งแต่เครื่องบินยังไม่ไต่ถึงเพดาน บิน หลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอีกเลย จนกระทั่งรู้สึกเหมือนถูกเหวี่ยงอย่างแรง เครื่องบินตกหลุมอากาศ เสียงหวีดร้องดังทั่วเครื่อง พนักงานต่างประกาศเตือนความปลอดภัย พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่ ก่อนจะบินถึงระดับด้วยซ้ำ คนข้างๆของภาคินน่ะ กัดปากตัวเองจนเลือดไหล เห็นแล้วน่ากลัวมาก ส่วนผู้หญิงที่อยู่ถัดไปนั่นก็ ดื่มไวน์ระงับความกลัว ภาคินหลับตานิ่ง สารพัดคาถาที่นำมาสวด เพื่อให้ตัวเองรอดตาย เรียกบรรพบุรุษมาช่วย ในใจลึกๆก็ตัดพ้ออากง ที่ทำให้เขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แม้เขาจะเป็นผู้ชายแต่ก็กลัวความตายเหมือนกันนะ จะให้ไม่กลัวได้ยังไง ก็ดูสิเครื่องสั่นถึงอย่างนี้ แต่ทว่าผ่านไปแค่10 นาที ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี พวกเขานั่งเครื่องมาลงที่สนามบินด้วยความปลอดภัย เหล่าเจกหรือลุง ญาติผู้ใหญ่ของภาคินขับรถมารับภาคินที่สนามบิน หน้าเหมือนอากงเปี๊ยบเลย เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นญาติกันแน่ๆ ตระกูลของอากงเป็นชินแส หรือที่เรียกว่าหมอแมะ ฝีมือดีกันทั้งบ้าน ทั้งที่จีนและที่ไทย แน่นอนว่ามีใบ ประกอบวิชาชีพ ไม่ใช่หมอเถื่อนแน่นอน ภาคินก็เลยสนใจเรื่องยามาตั้งแต่เด็ก พอเรียนจบม.ปลายปุ๊บ ก็สอบเข้าเรียนเภสัชต่อ และเรียนแพทย์แผนไทยเพิ่มเติม เพื่อรักษาตำรายาที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของอากงเอาไว้ แต่ตำรายาของอากงเนี่ยเขียนด้วยภาษาจีน ภาคินอ่านไม่ออก เลยต้องให้อากงแปลเป็นภาษาไทย แต่ว่ายังไม่ทันแปลหมด อากงก็มาเสียเสียก่อน ถึงสมัยนี้จะมีอากู ช่วยแปล แต่ก็ว่าจะให้แปลเหมือนภาษาดั้งเดิมนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ นั่นคือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ภาคินยอมมาซัวเถา เพื่อเจอครอบครัวของฝั่งอากง อาคิน ว่าดีใจที่ลื้อมา อากงเล่าให้อั๊วฟังบ่อยๆว่าลื้อเป็นเด็กดี เหล่าเจ็กกง พูดกับภาคิน โชคดีที่พูดภาษาแต้จิ๋ว ภาคินเลยฟังออก ถึงเขาจะเข้าใจภาษาจีนกลางบ้าง แต่ประโยคยาวๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน บ้านของอากงอยู่ห่างจากสนามบินประมาณ2 ชั่วโมง เป็นเมืองที่ไม่มีสนามบิน เลยต้องมาลงที่เมืองอื่น แล้วเหล่าเจ็กก็ขับรถมารับอีกทีนึง ครับ ตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกัน บินมาคนเดียว ภาคินสารภาพ ไปที่ไหนก็ไม่เท่ากังวลเท่ามาเมืองจีนคนเดียวแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ไม่พูดภาษาอังกฤษกัน นอกจากภาษาไทยก็มีภาษาอังกฤษนี่แหละ ที่ภาคินคิดว่าเอาตัวรอดได้ ไม่มีอะไรหรอก ที่นี่ปลอดภัยหายห่วง เหล่าเจ็กยิ้ม ทำให้ภาคินวางใจ ไม่รู้สึกเกรงเหมือนเมื่อกี้ พอขับรถออกจากสนามบินไม่นาน ภาคินก็เผลอหลับไป ตอนอยู่บนเครื่องบินน่ะไม่ได้หลับเลย เสียงดังสนั่นทำให้ภาคินตกใจตื่น เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเห็นสะพานลอยข้างหน้ากำลังพังครืนลง ภาคินกอดกระเป๋าเอาไว้แน่น ข้างในมีรูปอากงกับอาม่าอยู่ แผ่นดินไหว เหล่าเจกตะโกน พยายามถอยรถ แต่ข้างหลังก็มีรถจำนวนมาก เสียงแตรดังสนั่นจนแสบแก้วหูไปหมด ภาคินตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงแตร เสียงคนร้อง เสียงหินกระทบกัน ภาคินค่อยๆมองไปรอบๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าดับวูบ สติภาคินก็ไม่เหลืออะไรเช่นกัน